สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมากินราเมงสูตรเผ็ดมากนะคะ มาใหม่จากเซเว่นนะคะ
ไปเลย
นี่ ในซองนะคะก็จะมีสองอย่างนี้นะคะ เป็นซอสสูตรเผ็ดมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นสาหร่ายหรือว่าผงพวกแครอทนะคะนี่ค่ะ
เข้าเข้าตรงนี้ เออเออเออคลุกเลย เสร็จแล้วอันนี้มาม่าเกาหลีเผ็ดมากมาใหม่จากเซเว่นนะเรา ไปกินกันเลยเสร็จแล้ว
อร่อย
รสชาติเป็นไงเผ็ด เผ็ดไหม
เผ็ด แต่ว่า
เผ็ด
แต่ว่ามันเค็มๆหน่อย อร่อยค่ะ
อืม